สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ คลิปนี้ก็พามาชมความสดใสน่ารักของน้องต้าวหยองนะคะ แล้วก็เจ้สี่ของเราค่ะ
แม่นบ่เจอลงอีหลีบ่
เอาผู้ไปอีน้ำรอง น้ำลูกมากินตีนี้
คุณมีฮอดหนาคุณได้แม่ต้าวหยองต้าวหยอง
พี่น้องบ่ไก่
ที่กินน้ำดื่มวีรพงษ์
โอ้
เสียงใหญ่
แม่ประแดกตั้นน่ะ
น้ำดื่ม
ประแดกแต่ประแดก
น้ำดื่มมันก็มี
โอ้
ไปดิดื่มหอดวง
มอนิเตอร์แม่นบ่ได้ยินเสียง
เนาะเสียงไอ้แหงเบิด เมียชีก็เฮ็ดหน้ากดดันให้ สวัสดีครับพี่แนง น่ารักจังเลย อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว ฝาก ผู้สนับสนุนคนสนับสนุนหลายบออีพีเนี่ย ได้จากบัตรแล้ว
ได้หาบัตรแล้วครับ
บอแมนดอก
มีคนเบิ่งอยู่หาคนนี่ล่ะ
<laughs> คือว่าอันประกาศขายบัตรเมื่อแรกคนซื้อเป็นพันคุณ
โอ้ย ห้าร้อยเนอะ
อัดซ้อนเนาะพี่น้องตาหักเนาะ
เพราะว่ามันว่ามันอยากมันอยู่นี่มันบ่ได้ดี มันจะไปหาหนาว มันว่ามันได้ดีกว่านี้มันว่า
โอ้
เฮ้ยแม่นพ่ออันนี้หนูกับหูแต่หนูหักบ่เว้า
เออเดี๋ยวนี้มันมามันบ่อยฟังเลยว่ายังพ่อข้อหามันนะพ่อมันบอกอีหลี
ง่วกับป่าพ่อหนูไปเลี้ยงต่อให้ก็ได้จ้า
เออ มันว่าอยู่นี่ มันได้แต่โรคเก้า มันเลยจะไปหาความดันกับเบาหวานบัด
เออ
อันพี่พ่อแม่สั่นได้พี่
พ่อด้วย
พ่อจะไหนเพื่อพ่อกับเครียดตัว
โอ้สิ
เห็นพ่อออกโทรทัศน์ไทยอังตองอยู่ ไทยบ้านเขาบักบ้านไทยบ้านเขายองคนบ้านนะเมืองนั่น
เออ
คือบักภาคมันก็จะเป็นยี่ห้อหัวขาหัวเลยนะเนี่ย
ที่นี่เนี่ย
ไทยบ้านไทยบ้านมากูเลยมา
เตีย
เฮียกูไม่โทรทัศน์
อยากมาน้ำเราบ่ปีหน้า
เนี่ยก่อน
อยากมาอีกบ่
อยากมาอยู่ทำอะไรออกแล้ว
เอา พ่อเสียโอกาสว่าพ่อ
พ่อพื้นพ่อน่ะบ่เท่าไรดอก
โอ้
เพราะว่ามันก็คือลูกคือเก่า
โอ้
แต่ผู้ที่เครียดน่ะมันแห้งที่สุดตอน
ผู้ใดล่ะพ่อพระยาเปียติ
บ่ลูกใต้ลานี่ล่ะ
ลูกชายล่ะ
ขันมันมาขันมามาขอโทษขอขมาขันลูกอภัยให้กับพ่อกัน
แม่มึงแม่สิขอขมาลูกวะเนี่ยเอาเป็นยังไงบาดเนี่ย
คันบอกคันบอกกล้าก็บ่เป็นหยังเด้อข่อยพร้อมสิเป็นแม่ไม่ให้เขาอยู่ เออ เพราะว่าไหนๆกับไหนๆแล้ว เบเบอิสเบเบล่ะ
ลูกน้องลูกน้องลูก น้องลูกน้องลูกรักของแม่